อ้าวท่านผู้ชมครับกำลังปลูกต้นไม้อยู่ดีๆ มีแขกไม่ได้รับเชิญมาลงกระถาง ปลูกต้นไม้ เออ เป็นไปได้เว้ย เจ้าแมวไข่ต้มตัวนี้ เมื่อก่อนก็สาธิตการดื่มนม จากขวดนมเด็ก ต่อมาก็สาธิตในการเล่นกับสายไฟ คราวนี้ก็มาสาธิตกับการ ลงไปนอนในกระถางปลูก ต้นไม้สงสัยคงจะปลูกแมวแทนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ตามอัธยาศัยท่านเลย เออ สงสัยคงได้ที่พอเหมาะพอดีครับท่านผู้ชม ก็น่ารักอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เอาดูดูเขาจะเล่นอีท่าไหนดูไปครับท่านผู้ชม อ่ะเห็นไหมครับ ดาราของผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชม อ่ะ อ้าวจะเปลี่ยนท่าไหนอีกล่ะ อ่ารีบเปลี่ยนไวๆ คุณไข่ต้ม ยังครับท่านผู้ชมกำลังนึกถึงท่าอยู่ เอาท่าไหนดี โอ้ท่าอย่างนี้เท่กว่า อ้าวเอาท่านี้ดีกว่ามั้ง ครับ เอาหมดท่าแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมครับมาพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ